สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง FK SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเปลี่ยนแนวไปทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอู้เหนือกันนะเจ้า วันนี้นะเจ้าจะใช้น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะเจ้าแม่น้อยนะเจ้า เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวสำเร็จรูปนะคะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ สำหรับคนเหนืออย่างเฮาที่มาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลำอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่านะคะว่าเราจะเตรียมหยังกระดูกอ่อนนะเจ้า กระดูกหมูเนาะ มันหมูนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็เลือดหมูก้อนนะเจ้า แล้วก็วันนี้จะตำน้ำพริกเพิ่มนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมหอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีขนมเส้นตาเจ้าสัวเนาะ มะเขือเทศค่ะ ผักชีนะคะ วันนี้ก็จะขาดหลายอย่างเนาะนะเจ้า ดอกงิ้วก็บ่ได้มาเนาะ เพราะว่าเสาะหายากขนาดเจ้าที่นี่เนาะ แล้วก็ขาดแถมอย่างก็คือถั่วเน่าแผ่นเนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะวันเนี้ย พอเตรียมแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะไปย่ากันเลยเนาะ ขั้นแรกนะเจ้ามาหั่นมันหมูไว้ก่อนนะคะ เพื่อเตรียมตัวเอาไปเจียวนะเจ้า หั่นเป็นชิ้นบางๆเนาะค่ะ บ่ต้องชิ้นใหญ่เท่าใดเน้อ จะได้เจียวกับหอมเจียวแล้วมันจะได้ลำๆเนาะค่ะ หั่นไปใจเย็นๆนะคะ มีดจะบาดมือเนาะ วันนี้แบมก็จะย่าแบบตะตอนยอนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ใจเย็นๆค่อยๆหั่นเอาเนาะเจ้า เดี๋ยวมันก็แล้วแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมหั่นเลือดก้อนไว้เนาะเจ้า อันนี้วันนี้แบมใช้เลือดหมูนะเจ้า เลือดก้อนหมูแตนเลือดก้อนไก่เนาะเจ้า วันนี้ไปกาดมาเนาะ เสาะหาดอกงิ้วบ่มีเนาะเจ้า วันนี้ก็น่าจะบ่ได้ใส่ดอกงิ้วนะคะ บ่เป็นหยังเนาะ ค่อยๆหั่นเจ้า หั่นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ เลือดก้อนเนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาหั่นซอยมะเขือส้มนะเจ้า หรือว่ามะเขือเทศอีเนาะค่ะ อ่า ซอยหั่นไว้เลยเนาะเจ้าเนาะ บางครั้งเรามาอยู่ไกลบ้านอย่างอี้เนาะเจ้า อาหารกะบ่ค่อยถูกปากเท่าใดเนาะค่ะ ส่วนมากแบมก็จะยากคนเดียวอย่างเอี้ยเนาะ พอหั่นมะเขือส้มเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเตรียมกระเทียมนะเจ้า พริกค่ะ อ่า แล้วก็หอมแดงนะเจ้าลงไปปั่น เราก็จะได้น้ำพริกเพิ่มมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจียวกากหมูกันไว้เนาะเจ้าเนาะ มาเตรียมกันได้เลยเจ้า เปิดไฟอ่อนๆเน้อ ใส่น้ำลงไปสักถ้วยนึงนะคะ ค่อยๆนะคะ คนน้ำกับมันหมูเนาะ ให้มันเข้ากันเนาะเจ้า นี่มันก็เริ่มออกเหลืองๆแล้วเนาะ พอมันหมูมันเริ่มเหลืองนะเจ้า เราก็เอากระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไปผัดรวมกับมันหมูเลยนะเจ้า แบมก็จะได้กากหมูมาแล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะเจ้า เราก็จะไปเอากากหมูที่เราเจียวกะกี้เนาะ เหลือน้ำมันไว้นะเจ้า เอาน้ำพริกลงไปผัดได้เลยเนาะค่ะ ตอนนี้กลิ่นกะตลบอบอวนหน้อยหนึ่งนะเจ้า เพราะมันเป็นพริกแกงเนาะ เป็นพริกของ อ่า น้ำเงี้ยวเจียงฮายโดยตรงเลยนะคะ ใส่รากผักชีลงไปสักสามฮากนะเจ้า ตุ๊บๆก่อนเน้อ แล้วก็เอาลงไปผัดพร้อมน้ำพริกเลยนะคะ พอผัดได้สักกำให้มันหอมๆ เราก็ใส่กระดูกหมู หมูสับลงไปนะเจ้า แล้วก็ผัดเลยเจ้า คนให้มันเข้ากันเนาะค่ะ เอาให้หมูมันสุกสักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ อ่า ผัดได้สักกำ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรส ใส่ผงปรุงรสลงไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ แล้วก็เตรียมผัดต่อไปเจ้า แล้วก็มาเตรียมหม้อนะคะ ต้มน้ำร้อนไว้ รอให้มันเดือดนะคะ แล้วถ้ามันเดือดแล้ว เราก็มาเอา อ่า เครื่องที่เราผัดไว้กะกี้ลงไปในน้ำต้มได้เลยเนาะเจ้า อันนี้เราก็จะใช้เวลาการต้มหรือการเคี่ยวน้ำเงี้ยวของเรานะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ เพื่อความกลมกล่อมเนาะ เพื่อความลำของน้ำเงี้ยวของเราเนาะค่ะ อ่า พอน้ำเงี้ยวเดือดได้สักเกิงชั่วโมงนะเจ้า ใส่เลือดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมผักเนาะ อันนี้คือกากหมูที่เจียวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย พอได้เห็นสักประมาณใกล้ๆจะปิดหม้อหรือสักประมาณชั่วโมงเกิ่งนะเจ้า เราก็ใส่มะเขือส้มเนาะลงไปนะเจ้า โกนโกนโกนสักกำหนึ่งเนาะ น้ำนัวขนาดค่ะ อ่ะ ตังหน้านะเจ้าที่มันมันมันเนี่ยเจ้าเขาฮ้องว่าน้ำหน้าเนาะ ตังเหนือบางคนก็ชอบ บางคนก็บ่ชอบ แต่สำหรับแบมชอบนะเจ้า มันจะนัวๆลำๆดีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ครบเป็นอันเสร็จนะเจ้า มาเตรียมขนมเส้นนะคะ ตักน้ำเงี้ยวราดเลยเจ้า กินอะหยังชอบอะหยังตักใส่ได้เลยนะคะ อันนี้ที่แบมย่าคลิปขึ้นมานี่คือมันจะนัวนะเจ้า ลำเจ้า เพราะแบมเป็นคนชอบเผ็ดแต่เนาะ อันนี้บ่ต้องปรุงพริกเพิ่มเลยค่ะ แต่แบมชอบกินกับน้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลทรายสักหน่อยหนึ่งนะคะ หรือว่าใครชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงเอาเนาะ รสนี้มันตึงลำแต่เจ้า ต้องลองไปย่าพอ จิ้มก่อนปรุงกันตัวนะเจ้า วันนี้แบมก็ขอตัวไปกินก่อนนะเจ้า อย่างใดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง FK SKY WORLD ตัวนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า